จุดจบของกลุ่มช่างแต่งหน้าศพ โดยจุดจบของกลุ่มนี้จะมีการกล่าวถึงในจดหมายวันเกิดปีที่ 4 ของช่างแต่งหน้าศพ ที่มีจดหมายชื่อว่าไดอารี่สุดท้าย โดยข้อความข้างต้นจะเขียนเป็นเรื่องราวหลังจากเกิดเหตุการณ์ทั้งหมด โดยแอนนี่กับคาร์ลได้ช่วยกันกำจัดศพของกันจิ ในขณะที่กำจัดศพอยู่แอนนี่เอาแต่ส่งเสียงกรีดร้องออกมาทำให้คาร์ลหงุดหงิด จึงได้จัดการเธอไปด้วยอีกคน และทำให้สำเร็จตามขั้นตอน ซึ่งขั้นตอนนั้นก็คือการเกิดใหม่ โดยอาจารย์ของคาร์ลได้สอนเอาไว้ว่าการเกิดใหม่ของจิตวิญญาณนั้นต้องการทั้งร่างกายที่สงบและสมบูรณ์แบบ โดยคาร์ลได้นึกถึงวิกเตอร์ที่มักจะเงียบเหมือนศพ ก่อนที่วิกเตอร์จะเดินหายเข้าไปในทะเลเพลิงโดยคาร์ลไม่ได้ห้ามเขาแม้แต่น้อย ไฟยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆ กลิ่นไหม้ที่ฟุ้งกระจายในอากาศ เศษไม้ที่ตกใส่ตัว เหมือนก้อนหินที่ขว้างใส่เมื่อนานมาแล้ว หลังจากคาร์ลทำทุกอย่างเสร็จ คาร์ลก็ได้ลงไปนอนในโลงและปิดฝาโลง โดยเขาพร้อมแล้วที่จะไปเกิดใหม่ โดยใช้ทะเลเพลิงนี้เพื่อฝังเขา และนี่ก็คือจุดจบของกลุ่มช่างแต่งหน้าศพ